โอ้ย จะขิงกันไปถึงไหน มือถือ Android ที่มีแรมขนาด ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ ว่าละ iPhone มันแค่ หก จิกะไบต์ จะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย จะเป็นมือถือรุ่นอะไรที่มีแรม ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ เนี่ย ดูในคลิปเลย แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ จากรายงานข่าวนะผม OnePlus ได้ร่วมมือกันกับ เอส เค Hynix นะครับผมได้พัฒนานะครับผม RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับผมขนาด ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ นะผมได้ร่วมมือกันผลิตจนประสบความสำเร็จนะครับผมและมีการคาดหมายกันว่าจะนำไอตัว RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ จำนวนมากเนี่ยเข้าไปในส่วนหนึ่งของมือถือของ OnePlus นั่นก็คือรุ่น OnePlus Ace สอง Pro นะครับผม ซึ่งก็คือมือถือรุ่น flagship สุดของ OnePlus นะครับผม แต่ถ้าเป็นชื่อทางอ่าอินเตอร์หน่อยก็จะเป็น OnePlus สิบ ที อะไรเงี้ยหรือว่า OnePlus ยี่สิบ ที อะไรเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าในจีนเนี่ยเขาจะเรียกเป็น OnePlus เอท นะครับผม อย่างรุ่นเนี้ยที่จะใช้ RAM ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ เนี่ยเขาจะใช้ชื่อ OnePlus Ace ทู Pro นะครับผม ซึ่งจะเป็น flagship ตัวต่อไปของ OnePlus ส่วนสเปคอื่นๆของ OnePlus Ace ทู Pro นะผมมีดังนี้นะครับผม หน้าจอ บี โอ อี คิว เก้า Plus รุ่นแรกของโลกนะครับผม เป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค นะครับผม อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับผม ส่วนชิปเซตนะครับผมยังเป็นชิปเซต Snapdragon แปด Gen สอง นะครับผม มันก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเขาจะใช้เป็น Gen สอง ปกติหรือว่า Gen สอง Leading Version หรือว่า Gen สอง Overclock นั่นเองนะครับผม ส่วนหน่วยความจำ RAM แน่นอนนะครับผม เป็น RAM ชนิด แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ขนาด ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ นะครับผม ส่วน Storage นะครับผม เป็น ROM ขนาดหนึ่ง เทราไบต์ นะครับผม แบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลักนะครับผมมี สาม ตัวนะครับผม ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ สอง ล้านพิกเซลนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวหลักเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ นะครับผม รองรับ Ultra Wide แล้วก็รองรับการถ่ายแบบ macro กล้องหน้าความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับการชาร์จไวแบบเสียบสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ แล้วก็รุ่นนี้นะ สามารถจากแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น และคาดการณ์กันว่า OnePlus Ace ทู Pro เนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ มารอดูกันต่อไปนะผมว่าสเปคที่เป็นทางการจริงๆเนี่ยในวันที่ สิบหก เนี่ยจะเป็นยังไง จะตรงตามนี้หรือเปล่านะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งนะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ